สวัสดีค่ะ สวัสดีก็มาพ้อกับ Dee Dee สุขภาพดีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ด ต้มยำค่ะ ต้มยำปลา เดี๋ยวเรามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยเนาะค่ะ ว่าหนูสิต้มยำปลาอีหยังเนาะค่ะเนาะดิบที่หนูดีสิใส่ล่ะค่ะ ก็มีปลาค่ะ ค่ะปลาทูเนาะค่ะปลาทูทะเลค่ะ นี่ค่ะหนึ่งตัวมื้อนี้หนูดีสิต้มยำน้ำข้นค่ะ ต้มยำน้ำข้น ปลาทูทะเลค่ะ วันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกันต่อไปเลยเนาะค่ะเนาะ ปลาตัวนี้ ได้มาใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการหั่นค่ะ เดี๋ยวหนูดีมื้อนี้อยากต้มยำค่ะ ต้มยำน้ำข้น ปลาทูทะเลค่ะ วันนี้ แบบนี้เลยค่ะ นี่หนูดีหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะปลานี่หนูดีล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่หนูดีสิใส่ละค่ะ ก็ตามไปด้วยหนูดีสิใส่เนาะค่ะ ปลาทูนาค่ะ แล้วก็ตามไปด้วย กะทิสดค่ะ ตามไปด้วยต้นหอมป้อม กับต้นหัวหอม แล้วก็ ไอ้หนูดีบ่มีไอ้ข่าเนาะค่ะ หนูดีใส่ขิงแทนค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยพริกเผาค่ะพริกเผา แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะเนาะตะไคร้ค่ะ ที่วัตถุดิบที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะ มื้อนี้ ต้มยำน้ำข้นค่ะ ต้มยำน้ำข้นปลา ทูทะเลค่ะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้หนูดีข้างหม้อแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการหม้อร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะหนูดีสิวางเครื่องค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดลงใส่ อันนี้หนูดีก็ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ หัวหอมเนาะค่ะเนาะกระเทียม พริกค่ะ ก็ตามไปด้วยเกลือ หนูดีใส่น้ำปลาลงไปน้ำค่ะช้อนโต๊ะนึงค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิใส่ พริกเผาลงไปนำค่ะ พอหม้อร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะหม้อเดือดแล้วได้กลิ่นหอมของเครื่องปรุงแล้วค่ะ หนูดีก็สิใส่ปลาลงไปค่ะ พอใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ หม้อฟดแบบนี้คือบ่ต้องคนค่ะถ้าคนแล้วมันสิมีกลิ่นเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็สิปิดฝาค่ะ5 นาทีแล้วค่ะหนูดีสิเปิดหม้อ เนื้อปลาก็สิสุกพอดีค่ะ หลังจากนั้น หนูดีก็สิใส่ น้ำกะทิค่ะ แบบนี้ค่ะ หม้อเดือดแบบนี้แล้วเนาะค่ะหนูดีก็สิใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมนำค่ะ ตามไปด้วยน้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยผักชีป้อมค่ะ ผู้ใดมีผักหอมเปรย์เนาะค่ะเนาะเขาบ่แม่น ผักชีผักหอมเปรย์วะค่ะผักหอมเปรย์ค่ะใส่ลงไปมันก็จะได้กลิ่นหอมค่ะ มีก็ใส่ก็ได้บ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ ใส่แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ชิมค่ะ รสชาติตามใจชอบค่ะของไผของมันค่ะ ได้รสชาติเปรี้ยวมันเค็มค่ะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลไปค่ะ ถือว่า โอเคแล้วค่ะนัวแล้ว สำหรับหนูดี หม้อนี้ หนูดีก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ1ช้อนโต๊ะใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ตามบักนาวด้วย1ช้อนโต๊ะค่ะรสชาติสิออกกลมกล่อมพอดีค่ะ แล้วก็ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลไปค่ะจะได้ออกรสชาติหวานๆเค็มๆมันๆค่ะ แล้วก็ใส่รสดีไปนำเนาะค่ะเนาะรสดี จะได้รสชาติ แซ่บยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ต้มยำปลาทูนาทะเลค่ะ ต้มยำน้ำข้นปลาทูน่าทะเลค่ะ วันนี้ รสชาติแซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ โรยต้นหอมนิดหน่อยค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินค่ะ ต้มปลาทูน่าสดๆค่ะมื้อนี้ ต้มยำน้ำข้นปลาทูน่าสดๆค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย